แม่เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดอีหยัง
เที่ยก็
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดอีหยังวะติ
แม่น
ตากผ้านี่ล่ะ
ผ้าไผ
ผ้าสู่หั่นแหล้ว
โอ้ย
<laughs>
เบิ่งเอาพี่น้อง แม่80 90แล้วครับจังไดก็เห็นผมเป็นเด็กน้อยให้เก่าพี่น้องยัง ตากผ้าให้เก่าว่าสิตากเอา แล้วก็มาตากให้คือเก่าพี่น้อง ผมเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กน้อยแม่
โย่ มาห้ามาแล้วมันเป็นเด็กน้อยต้องมันเถียงความ
<laughs>
ว่ามันจะเถียง
พี่น้องเบิ่งเอาครับ ในสายตาเพื่อนเขาก็เป็นเด็กน้อยให้เก่าหั่นล่ะครับนะครับ ตากผ้าให้พี่น้อง
บอกมันบ่ฟัง
ผ้าลานผ้าเรียนผ้าโลนได้นี่ผ้า ลูกผ้าหยัง ครับ พอดีผมกำลังเห็ดเนื้อแห้งพี่น้องกำลังสิตากเนื้อแห้ง มีคำคมบ่แม่คำคมมีบ่เป็นใดมันจังสิใหญ่
คิดอย่างนี้แล้วมันจังสิใหญ่มันบ่ใหญ่จักเทื่อแล้วพุ่นละขึ้นรถไฟพุ่นละมันจังสิใหญ่ขึ้นรถไฟเป็นพุ่นละมันจังสิใหญ่
อุ้ย <laughs>
ขึ้นรถไฟจานสกุลเป็นพุ่นละมันจังสิใหญ่
เออ ขึ้นรถไฟก็คือว่า กลับบ้านเกิดบ้านเก่าวะ
<laughs> กลับบ้านเก่าตัวเนาะ
โอ้ยบ่ได้กลับ
มันจังสิใหญ่
ง่ายดอกบ้านเก่า โอเคครับไปแล้วครับ
เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่แม่อย่าเถียงความเลย
สวัสดีครับนะ
มาหา
กำลังจมอยู่บัดเดี๋ยวฟัง
เกิดพิษกันมาเว้ากันมาเขาเว้าเพิ่นแม่คนเขาเด้ยมันชั่วใดเมียมันแปะ
ฟังเอาพี่น้อง
เขาพัดเว้าเด้อเพราะแม่นเขาเว้าเด้เขาเว้า
เอาเดี๋ยวผมไปตากเนื้อกันวันนี้สวัสดีครับ
ตากเถอะ ตากเถอะ
หาวางตากตัวเนื้อมาเบิ่งเนื้อแห้งพี่น้องเก็บเนื้อแห้งไว้ พี่
ตากข้างนอกตากใส่หำมันใส่ไว้แล้วบ่ใส่เสียบไว้แล้วบ่
นี่เนื้อแห้ง เสียบใส่อันไม้อย่างดีเดี๋ยวหาวางตากก่อนบัดนี้เนื้อแห้งพี่น้อง มากินเนื้อแห้งแล้วกันฮะ
เย็น นี่ตากแค่นี้ก็ได้
ตากใส่
นี่กระด้งนี่
เอ้าเฮาเสียบแล้วมันก็บ่ได้ห้อยหั่นแล้ว
เปิดลงไปเจ้าห้อยตัวที่ไปห้อยใส่เอาอย่างผูกมันจัง
นี่ไหม นี่พี่น้องนี่เสียบอย่างดีเนื้อแห้งนะครับนี่
นะเอาห้อยนะแห้งหนี
บ่นี่แม่มันก็ต้องห้อยเสียมันต้องแห้งดีถ้าเอาไปวางใส่มันก็บ่แห้งกันนะ
ตัวที่ไปผูกใส่ๆกันห้อยใส่ๆมีไม้ยาวๆหลายโพดมันที่ตากแต่ไม้ยาวๆค่ะ
เดี๋ยวหาวิธีก่อน
มันบ่มีตอก
ไปเดี๋ยวไปตากเนื้อแห้งกันครับพี่น้องมา นะครับมาเอาคำคมกับยายมื้อนี้ คำจมหรือคำคมบุ <laughs> ลาไปครับสวัสดีครับ